สวัสดีครับวันนี้วันที่ 31 มีนานะครับ ก็ งานโครงฟางพวงหรีดนะครับ เรามี หลายขนาดหลายแบบนะครับ เราก็ทำตามลูกค้าสั่งได้ด้วยนะครับ ก็จะมีหน้าพัดลมนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าพัดลม หน้าพัดลมก็จะมัดเล็ก ๆ นะครับ เนี่ย มัดเล็ก ๆ หรือว่าต้องการใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เราก็สั่ง ทำได้นะครับ มัด แบบเล็กนะครับ แบบเล็กอันละ นะครับ อันละ10 บาท แล้วก็มีแบบครึ่งนะครับ ครึ่งวงกลมนะครับ หน้าพัดลมก็จะมี3แบบนะครับ วงกลมแบบเล็ก แบบครึ่งนะครับ แล้วก็ มี หยดน้ำวงกลมวงรีนะครับ ขนาดก็จะมี13 นิ้ว 15 นิ้ว 17 นิ้ว แล้วก็ใหญ่สุดก็20 นิ้วนะครับ แล้วก็ตามสั่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ วงรีก็จะเป็นงานแบบนี้นะครับ วงรีนะครับ วงรีมีหยดน้ำนะครับ งานเรามีเยอะเลยนะครับ เราทำเองในหมู่บ้านนะครับทำเองในหมู่บ้านของเรา งานก็จะมีทุกวันนะครับ ก็จะใหม่ทุกวัน ครับ แบบหยดน้ำนะครับ มีลูกค้าถามว่าเป็นงานมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับ ว่ามันมีมือสองด้วยนะครับ <laughs> เป็นงานใหม่นะครับ งานมือหนึ่งครับ คือเราทำเองนะครับ แล้วก็แบบแท่งเราก็มีนะครับ งานเราทำเองในชุมชนนะครับ มีหยดน้ำวงกลมวงรีนะครับ แล้วก็หน้าพัดลมนะครับ หน้าพัดลมก็จะมีขนาด17 นิ้ว 13 นิ้ว 15 นิ้ว 17 นิ้ว 20 นิ้วเหมือนกันนะครับ ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ งาน ถ้าลูกค้าสะดวกมารับนะครับ ได้นะครับ ก็จะมีราคาที่ถูกมากๆนะครับ เพราะเราทำเองนะครับ หยดน้ำก็จะมีประมาณนี้นะครับ หยดน้ำวงกลมวงรีแล้วก็มีดอกด้วยนะครับ ดอกปักแต่ดอกปักเราไม่ได้ส่งนะครับ เพราะว่า เราไม่มีเวลาเอาไว้เฉพาะลูกค้าที่เข้ามารับนะครับ เราก็จะมีดอกปักนะครับ ดอกปักพวงหรีดนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็ทำเองนะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ แบบแฟนซีก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ แต่ดอกเราไม่ได้ส่งนะครับ เราให้ลูกค้าที่เขา สะดวกวิ่งมารับโครงฟางนะครับ ก็จะสั่งดอกของเราไปด้วยนะครับ ก็สนใจก็สอบถามนะครับ หลายช่องทางนะครับ เป็นเพจโครงฟางพวงหรีดนะครับ ราคาถูกแล้วก็เป็น Facebook นะครับ โครงฟางพวงหรีดฟอร์มงนะครับ หรือว่าที่ LINE ก็จะเป็น add ไลน์เบอร์ 0632539180 นะครับ 0632539180 นะครับ ก็ สอบถามพูดคุยได้นะครับ ส่วนช่วงสงกรานต์นะครับ ก็น่าจะหยุดหลายวันนะครับ สงกรานต์เพราะว่า ขนส่งเขาหยุดนะครับ ก็หยุดหลายวันอยู่นะครับ ลูกค้าที่จะสั่งงานก็สั่งได้ น่าจะแค่ประมาณช่วงอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยฮะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องหยุดนะครับ ซึ่งจะหยุดหลายวันนะครับ ผมหยุดประมาณ10 วันนะครับ ก็ลูกค้าก็จะต้องสั่งล่วงหน้านะครับ เพราะว่า มันไม่สะดวกหลายอย่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างผมทำงานประจำด้วยนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ได้ ตอบช้าบ้างนะครับ แต่ผมตอบ ลูกค้าตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ ได้งานแน่นอนนะครับไม่ได้หนีไปไหนโกงอะไรไม่มีครับ เพราะว่าเราขายมานานนะครับ ลูกค้าที่วิ่งเข้ามารับที่บ้านก็จะทราบดีนะครับ ผมทำงานประจำนะครับ ก็วันธรรมดาผมจะส่งก่อน8 โมงนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์ผมจะส่งบ่าย3 โมงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนช่วยสนับสนุนนะครับ เป็นงานชาวบ้านทำเองในชุมชนของเราครับ ขอบคุณครับ